เราชนะก็ดีคนละครึ่งก็ดี มันไม่จบ
ไม่จบ
เมื่อวานมีเรื่องแปลกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
อาการของพรรคภูมิใจไทยพรรคร่วมรัฐบาล หัวหน้าพรรคก็นั่งอยู่ในครม.เลขาธิการพรรคก็นั่งอยู่ในครม.
ใช่ค่ะ เป็นรัฐมนตรีค่ะ
มาแปลกมาก
อืม
มาแปลกมากอยู่ๆ
เขาตรวจสอบรัฐบาล
อยู่ๆพรรคภูมิใจไทยเขาแท็กทีมกันเปิดการแถลงข่าวใหญ่
อืม อืม ค่ะ
แถลงว่าสสภูมิใจไทยทั้งหกสิบเอ็ดคน
อืม
เข้าชื่อกันยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
จี้นายกต้องขยายโครงการไทยชนะ
อืม
เพราะมีคนอีกตั้ง สองจุดห้า ล้านคน ที่ ตกสำรวจตกหล่นเข้าไม่ถึงสิทธิ์
เพราะว่าใช้โทรศัพท์อนาล็อก
เมื่อ สองจุดห้า ล้านคนใช้โทรศัพท์อนาล็อกดังนั้นดังนั้นก็ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ไทยเราชนะได้ถูกไหมฮะ
อืม ก็โทรศัพท์มันไม่เอื้อไง มันเป็นอนาล็อกไง
อนาล็อกมันมันลงทะเบียนไม่ได้
โทรศัพท์รับสายได้ค่ะ โทรออกได้ค่ะ อืม
<laughs> ประมาณนั้น
แล้วจะทำไงคะกลุ่มนี้
ทีนี้ทีนี้สองจุดห้า ล้านคนเอามาจากไหนภูมิใจไทยเขาบอกว่าเขาไปเขาไปได้ข้อมูลจากกสทช.
ตรวจสอบ ไปตรวจสอบเลยข้อมูลลงทะเบียนการใช้โทรศัพท์เขาจะมีข้อมูลไงว่ามีการเปลี่ยนไปใช้ดิจิตอลหรือยังปรากฏเนี่ย สองจุดห้า ยังเป็นอนาล็อกอยู่ แต่ยังไม่ได้บอกนะอนาล็อกยังใช้อยู่หรือว่าไม่ได้ใช้แล้วหรือเป็นเบอร์อะไรนะ
ดังนั้น ดังนั้นดังนั้นอนุมานเอาว่า
อืม
สองจุดห้า ล้านคนที่ยังใช้มือถืออนาล็อกมาลงทะเบียนไม่ได้
เข้าไม่ถึง
เมื่อลงทะเบียนไม่ได้มันย่อมเข้าไม่ถึงสิทธิ์เมื่อเข้าไม่ถึงสิทธิ์ก็ตกสำรวจตกหล่นดังนั้นต้องมีเราชนะรอบเก็บตก
ใช่ เออ จะแก้ปัญหาหมายถึงกลุ่มนี้อย่างไร อ
ผมถึงว่าไม่ไม่จบ
ืม